เราเองไม่มีศีลก็เกิดจากการไม่ได้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจคือไม่ได้สำรวมอินทรีย์ไม่มีสติสัมปชัญญะเลยเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปละเมิดทางกายทางวาจาและทางใจคือไปทำอกุศลต่างๆก็เป็นการละเมิดศีลการที่ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นเพราะการไม่มีสติสัมปชัญญะเมื่อไม่มีสติสัมปชัญญะก็เห็นรูปด้วยตาก็เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจก็ไปละเมิดทางกายหรืออาจจะไปละเมิดทางวาจาได้การที่ไม่มีสติสัมปชัญญะก็เพราะความไม่แยบคายมีอโยนิโสมนสิการคือการกระทำในใจโดยไม่แยบคายเกิดผัสสะเกิดการกระทบก็ไม่แยบคายก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเหตุปัจจัยก็เพราะว่าไม่มีศรัทธาการที่ไม่แยบคายเนี่ยเพราะไม่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเมื่อไม่มีศรัทธาก็ยากที่จะรู้ว่าพระพุทธองค์นั้นตรัสสอนในเรื่องอะไรบ้างเพราะนั้นการที่จะแยกว่าไหนเป็นกุศลอันไหนเป็นอกุศลก็เลยยิ่งยากเหตุปัจจัยที่ไม่มีศรัทธาเพราะว่าไม่มีการที่ศึกษาหรือฟังธรรมสำคัญนะการไม่ได้ฟังก็เลยทำให้ไม่รู้บางท่านเนี่ยไม่ได้ฟังเหตุปัจจัยก็เพราะว่าคบหามิตรไม่ดีไม่ได้คบหากัลยาณมิตรคือไปคบหาคนพาลมีเพื่อนไม่ดีอย่างเช่นมีเพื่อนชวนไปกินแต่เหล้าก็ไม่ได้ฟังธรรมเพื่อนชอบเที่ยวกลางคืนก็ชวนไปเที่ยวก็ไม่ได้ฟังธรรมชอบไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาชอบไปเล่นการพนันก็ไม่ได้ฟังธรรมหรือมีเพื่อนก็เพื่อนเป็นคนเกียจคร้านเป็นนักเลงหัวไม้อย่างเนี้ยก็ไม่ได้ฟังธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้ฟังธรรมยากที่จะมีศรัทธาเกิดศรัทธาไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าพระพุทธองค์นั้นท่านตรัสสอนอะไรอันไหนเป็นกุศลอันไหนเป็นอกุศลก็ไม่รู้อันไหนมีโทษอันไหนไม่มีโทษอันไหนควรเสพไม่ควรเสพก็ไม่รู้เพราะนั้นเมื่อไม่มีศรัทธาไม่มีความแยบคายสติสัมปชัญญะก็ไม่มีก็ทำตามอำนาจทิฏฐิของตัวเองคิดเห็นว่าอะไรดีอะไรที่ตัวเองควรทำก็จะทำไม่สนใจว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเพราะว่าไม่มีความแยบคายดังนั้นในการกระทำก็ทำตามอำนาจของกิเลสตัณหาความอยากสติสัมปชัญญะก็ไม่มีการที่จะสำรวมอินทรีย์คือสำรวมตาเห็นรูปก็เกิดความติดอกติดใจเกิดความกำหนัดได้ยินเสียงก็เกิดความพอใจติดอกติดใจได้ดมกลิ่นก็ติดอกติดใจหรืออาจจะไม่พอใจลิ้มรสสัมผัสทางกายพอผ่านไปแล้วก็ไปนึกถึงเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นอีกก็เกิดความชอบไม่ชอบมั่งเมื่อเกิดความชอบมีความโลภมากความโลภเนี่ยเป็นอกุศลมูลเมื่อมีความโลภอย่างแรงกล้าก็ไปละเมิดทางกายอยากได้มากก็อาจจะไปขโมยเขาอยากได้สามีเขาอยากได้ภรรยาเขาก็ไปประพฤติผิดในกามหรืออาจจะไปพูดโกหกถ้าไม่ชอบก็อาจจะเกิดพยาบาทก็ไป เบียดเบียนเขาไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขาเพราะนั้นกายใจก็จะไม่สะอาดเมื่อไม่มีสติไม่มีการสำรวมอินทรีย์ชีวิตในแต่ละวันเมื่อไม่มีศีลกายวาจาใจไม่สะอาดไปในทางทุจริตอยู่ตลอดภายในจิตใจก็จะมีแต่นิวรณ์นิวรณ์ก็คือกามฉันทะคือมีแต่ความติดอกติดใจมีแต่ความโลภความใคร่เห็นอะไรที่ถูกอกถูกใจว่าคิดอยากจะได้มาเป็นของตัวเองไม่สนใจว่าของของใครของคนอื่นก็เพ่งเล็งที่อยากจะได้มาเป็นของตัวเองเมียชาวบ้านสามีชาวบ้านก็ชอบก็อยากจะมาเป็นสามีของตัวเองภรรยาของตัวเองไม่ได้สนใจไม่รู้ผิดชอบชั่วดีหรือภายในจิตใจมีแต่พยาบาทกระทบกระทั่งอะไรเล็กน้อยก็เกิดความขัดใจขัดเคืองเกิดความโกรธแค้นอยากจะทำร้ายอยากจะฆ่าเขาห้ามอารมณ์ไม่อยู่คุมอารมณ์ไม่อยู่เวลาที่จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ฟังธรรมก็ไม่อยากจะฟังฟังแล้วเกิดความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มไม่มีอารมณ์ที่อยากจะฟังหรือในชีวิตก็มีแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญคิดเรื่อยเปื่อยจะทำดีหรือจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สักครั้งก็เกิดความลังเลสงสัยทำแล้วมันได้ประโยชน์อะไรมันจะเกิดประโยชน์จริงไหมหรือมาศึกษามาฟังธรรมะมันจะได้ประโยชน์มันจะมีโทษอย่างไรมันจะได้ประโยชน์ที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นหรือเพื่อไปสู่สุคติโลกสวรรค์จริงไหมภายในจิตใจก็จะมีแต่นิวรณ์มีความคิดแบบเนี้ยอยู่ตลอดคือมีอกุศลอยู่ตลอดพอแรงเข้าก็เป็นราคะโทสะโมหะเป็นอกุศลมูลไปละเมิดทางกายวาจาใจนี่คืออยู่ภายใต้อวิชชานิวรณ์เนี่ยเป็นอาหารของอวิชชาหล่อเลี้ยงอวิชชาทำให้ก่อเกิดตัณหาความอยากที่มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติภายใต้ด้วยความไม่รู้สัจจะความจริง